นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับอีกประการหนึ่งก็คือว่าตัว gamma oryzanol นะครับมีงานวิจัยนะครับของบริษัท ในญี่ปุ่น ทดสอบมาเห็นว่าการลดลงของ T-bar หรือ lipid peroxidation ในกระแสเลือดเนี่ยลดลงได้อย่างชัดเจน อย่างชัดเจนไอการเกิด lipid peroxidation ในกระแสเลือดนี่ครับส่งผลทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายมากมายก่ายกองนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะครับหรือเป็นโรค stroke นะครับหรือเป็นโรคมากมายก่ายกองที่เกิดจากไอ lipid peroxidation ในตรงนี้ gamma oryzanol ตรงนี้ไปลดการเกิด lipid peroxidation เพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับคนไทยเพราะคนไทยเนี่ยชอบเที่ยวดึกชอบสังสรรค์พอสังสรรค์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยขณะที่เราหลับกลางคืนแล้วก็จากสภาวะที่เราดื่มหนักอะไรต่างๆมา ก็ทำให้สภาวะของการเนี่ย lipid peroxidation ในกระแสเลือดนี่สูงนะครับจึงนำไปก่อเกิดโรคมากมายก่ายกองเพราะการที่เราทาน gamma oryzanol ลงไปเนี่ยมันสามารถช่วยทำให้ไมโคร เส้นเลือดฝอยเนี่ยเกิดการหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะครับและขณะเดียวกันก็ทำเป็นลดปริมาณของ lipid peroxidation ในกระแสเลือดเนี่ยให้ลดลงเราจึงทำให้ร่างกายตื่นมีความแข็งแรงแล้วก็ ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้ก็จะลดลงตามลงมาด้วยนะครับ การเกิด lipid peroxidation เนี่ยนะครับผมจะโชว์ให้เห็นในภาพนี้นะครับเราคงจะเห็นว่าในกลุ่ม control คือกลุ่มที่ไม่ได้กินเหล้านะครับเพื่อคนไม่กินเหล้าเนี่ยเราคงจะเห็นว่าเริ่มเปรียบเทียบกับกลุ่มคนที่กินเหล้าเนี่ยการเกิด blood oxidation หรือ lipid peroxidation ในกระแสเลือดของคนนี้จะสูงมากกว่าคนทั่วไปเนี่ยประมาณ 4 เท่า นะครับแต่เมื่อเรามีการทาน gamma oryzanol ลงไปเนี่ยทำให้ไอการเกิด T-bar หรือการเกิด blood oxidation ตรงนี้ลดลงมาแทบจะเป็น สูงกว่าคนที่ไม่ดื่มเหล้าเพียงนิดเดียวนี่ก็คือว่าตัวนี้มันสามารถช่วยป้องกันการเกิด blood oxidation สิ่งผลที่ตามมาก็คือถ้าเรามาดูการทำงานของตับดูจากค่าเอนไซม์นะครับควบคุมกลุ่ม control นะครับกับกลุ่มคนที่กินแอลกอฮอล์เราคงเห็นว่ากลุ่มคนที่กินแอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยนะครับค่า GOT แล้วก็ค่า GPT เนี่ยสูงกว่าคนที่ไม่ได้กินเหล้าเนี่ย ประมาณ 5 เท่า นะครับสูงกว่าประมาณ 5 เท่าเมื่อแล้วแต่หลังจากที่เรากิน gamma oryzanol ลงไปเนี่ยค่าเอนไซม์ตับตรงดังกล่าวนี่ครับลดลงมาเนี่ยครับสูงกว่าค่าปกติของคนทั่วไปแค่ประมาณเท่ากว่าๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแต่ประเด็นดังกล่าวเนี่ยจึงได้เห็นผลได้ชัดเจนนะครับว่า gamma oryzanol เนี่ยสามารถลด ค่าการถูกทำลายจากเอนไซม์ของตับตรงนี้ได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากค่าของ blood oxidation หรือ lipid peroxidation ในกระแสเลือดลดลง จึงทำให้ค่าเอนไซม์ตับเนี่ยพลอยลดต่ำลงไปด้วยนะครับจากภาพนี้จึงเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าแกมมาโอลิซานอลเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อคนที่ชอบดื่มและคนที่ชอบสังสรรค์นะครับเพราะเมื่อเราดื่มเราสังสรรค์แล้วไปเนี่ย เราได้ความสุขทางหนึ่งแต่ขณะเราก็เกิดโทษอีกทางคือมาทำร้ายร่างกายเราก็ควรจะเลือกทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์เพื่อไปเสริมไอ้ตรงส่วนที่เราขาดตรงนี้ลงไป นะครับ